สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อวานมีใครได้ sell ทองมาไหมคะ ลงมาทุบลงมา โอ้โห เรียกกันได้ว่าลงลิฟต์นั่นแหละ ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีการทุบลงมาปิดแท่งแดงนะคะ แล้วก็จากจุดสูงสุดของเขาเนี่ย ทุบลงมาเนี่ยร่วมประมาณ หกพัน กว่าจุดเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ในหนึ่งวันนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ พอราคาไป all time high แล้วเนี่ย ก็จะมีการทุบลงมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นทำไมนะคะ ทองคำถึงทุบลงมา แล้วตอนนี้สรุปว่าหน้า buy หรือว่าหน้า sell เนี่ยกำลังได้เปรียบกันแน่
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำ พร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดอกเตอร์เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
พาทุกคนไปเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลย ปัจจุบันนะคะใน Time Frame Day เนี่ยถามว่าเป็นเทรนอะไรบอกเลยว่ายังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็มี demand นี้ที่ยังคงรับนะคะที่เคยมาทดสอบแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองให้ลึกไปกว่านั้น ทุกคนลองดูกรอบตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ถามว่าเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงนะคะ แต่ขาขึ้นของเขาเนี่ยพยายามจะทำการยก low ยก high ให้ขึ้นไปให้ได้จริงๆก็ทำราคา all time high แบบค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะคะ แต่จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะ แต่เป็นขาขึ้นที่มันมีความ sideway อยู่นะคะ คือแบบไม่ได้หลุดขึ้นไปแบบแบบเนี้ยสักทีหนึ่งนะคะ ก็ยังคงมีความ sideway อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบ time frame ย่อยว่า sideway ที่ว่าและยังคงเป็นขึ้นด้วยเนี่ยมันหน้าตายังไง ไปดูกันเลยใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่จะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยถ้าเราพูดกันถึงมีการตีเส้นประคองเทรนต่างๆนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นขาขึ้นที่มีลักษณะแบบ Sideway ที่มีทิศทางใช้คำนี้นะคะเนี่ยวิ่งแถวๆเนี้ยแล้วก็ลงมาใหม่นะคะก็มีโอกาสจะวิ่งแถวเนี้ยย่อแถวๆเนี้ยมาได้แบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบแข็งแรงจริงๆนะทุกคนมันควรจะอย่างนี้ ไปต่ออ่ะภาพไม่พอนะคะนี่ไปต่อไปต่อแบบนี้เลยนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยภาพที่เราเห็นตรงเนี้ยมันยังคงวิ่งแล้วก็ทุบตัวกลับลงมาได้เรื่อยๆเลยนะคะอ่ะประมาณนี้ ทีนี้มาโฟกัสถึงสี่ชั่วโมงในความตรงนี้กันหน่อยสี่ชั่วโมงนะคะตรงนี้เนี่ยยังมี demand อยู่นะคะแล้ว demand นี้เป็น demand ที่น่าสนใจนะทุกคนถามว่าเมื่อวานลงมาถึงไหมนะคะบอกได้เลยว่าลงมาไม่ถึงขาดนิดหน่อยนะคะขาดนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังคงมี demand เหมือนกันลงมาแบบเป๊ะมากนะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะคะขอพาไปดูแนวรับต่างๆด้วยนะคะที่มีความน่าสนใจสองแปดแปดศูนย์นะคะน่าสนใจมากเลยกรอบตรงนี้เนาะแล้วก็ชุดตรงนี้ค่ะ ไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหมภาพนี้สองแบบสองเก้าสามศูนย์นะคะ เห็นไหมว่าราคาเนี่ยพยายามจะรับสองเก้าสามศูนย์แล้วพยายามดันราคาไปต่อนะคะตลอดทางเลยแบบนี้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 นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยืนไม่ได้ทุบลงมาต่อนะคะทำให้เกิดแท่งสีแดงแท่งนี้สองเก้าสามศูนย์รับไม่ได้อีกแล้วนะคะแล้วเช้าวันนี้ก็เกิดการย่อทดสอบสองเก้าสามศูนย์แล้วย่อลงมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี supply เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะแล้วก็ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยแหละ นะคะ คิว เอ็ม Sale นะคะจุดตรงนี้นะ คิว เอ็ม Sale นะคะก็จะเห็นว่าถ้าเรากาง Fibo จากบนมาตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็สองเก้าสามศูนย์นะคะก็อยู่ตรงนี้เลย จุดที่ขึ้นมาทดสอบเมื่อตอนเช้านะคะแล้วก็มีการย่อตัวไปนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยเลย <laughs> สวยจริงนะคะราคาสองเก้าสี่ศูนย์ถึงสองเก้าสามศูนย์นะคะกรอบค่อนข้างกว้างนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะคะกรอบบนอีกสักอันสักอัน สองเก้า ห้าหกถึงสองเก้าสี่หกเราได้กรอบได้โซนได้แนวรับได้แนวต้านเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเรามองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นตามเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราย่อยไปในหนึ่งชั่วโมงเพราะตอนนี้กำลังโดนดักด้วย supply supply โอเคไหมทุกคน supply อยู่นะคะถ้ามองว่ามีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้แล้วเขาเนี่ยสร้าง pattern หรือสร้างโครงสร้างนะคะจะเป็นภาพนี้สร้าง rally base rally ต่างๆนะคะแบบเนี้ย เหนือนะคะ แนวรับอ่าแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับได้ สามสิบ ได้อะอย่างเงี้ยมีโอกาสไปต่อนะคะ แต่การที่มี supply มาคั่นระหว่างทางแบบนี้เนี่ยเราเนี่ยก็สามารถพิจารณา sell ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชุดตรงเนี้ยให้รอ confirm นะคะ รอ confirm ที่ว่าเนี่ยคืออาจจะเป็น คิว เอ็ม sell นะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมย้ำ low ต่างๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้หมดเลย โอเคไหมนำมาใช้ได้หมดเลยนะคะ จากชุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดจะ sell รอ confirm จริงๆ ถ้าจะ buy ก็ต้องรอ pattern เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยมีโอกาสจะเกิดภาพนี้นะคะ อาจจะขึ้นไปเกิด classic di อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยทุบลงมาแล้วเกิด คิว เอ็ม sell แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมหรืออาจจะสร้างมันพฤติกรรมย้ำ low ก็ได้นะคะก็มีหลากหลายท่ากันไปเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ จุดตรงสีแดงเรารอ sell กัน รอ confirm ด้วย ถ้าไม่มี confirm ก็อย่าพึ่งเข้าเทรดนะคะ ตามเทรนด์หลักเนี่ยหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ มองไปทีละจุดเนาะถ้าสร้าง pattern ให้เรา buy นะคะ มี demand มาเยอะเลย มียืนเหนือแนวรับได้ด้วยไปต่อแบบเนี้ยอะรอ buy ได้นะคะ แบบสนุกสนุกเลย วันนี้นะคะก็มองว่ายังคงเป็นขาขึ้นที่ยังคงมีความ sideway เนาะเพราะฉะนั้นจุดพวกนี้เนี่ยยังไงก็รอ confirm ถ้าลงมาเนี่ยก็รอ buy ด้วยพฤติกรรมย้ำ high นะคะ หรือ คิว เอ็ม buy เนี่ยได้หมดเลย ตีกรอบตีโซนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเค วันนี้นะคะก็มีประมาณนี้เลยที่อยากฝากทุกคนเอาไว้ ขอให้ทุกคนรัก แล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์นั้น